สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจของดาวนะครับวันหลังจากที่เมื่อคืนนี้เราทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แสดงเสร็จแล้วก็รีบบึงเขายังรีบขับรถมาขึ้นเครื่องที่สนามบินขอนแก่นนะครับ รอบขึ้นเครื่องก็เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเราก็มาถึงกรุงเทพเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบเข้าสตูดิโอเวิร์กพอยต์นะเพื่อถ่ายทำรายการอัดเทปหมอลำไอดอลนะครับเป็นเทปสุดท้ายแล้วใช่ไหมน้องต่าย
สุดท้ายแล้วค่ะ
นะครับ ก็จะได้รู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทย หลังจากนั้นเราก็รีบ
ใจเกินร้อยแน่นอน
ขึ้นเครื่องรีบนั่งรถมาขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะครับสวัสดีครับนะครับ เราก็จะไปถึงขอนแก่นประมาณบ่ายสี่โมง
ใช่
ใช่เราก็จะไปส่งน้องต่ายที่งานวันนี้เราแสดงอยู่ที่
อยู่ที่น้ำพองค่ะ
อยู่ที่น้ำพองครับ
อืม
แล้วอาร์ตก็จะไปรับพี่บอยที่สนามบินอุดรธานีนะครับ
อืม
รับเสร็จก็พาพี่บอยมางานพี่น้อง เมื่อเช้านี้ว่าจะถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าก็แบบรีบ เราก็ยังแบบสะลึมสะลืออยู่แบบเบื่อๆอยากนอนนะครับอาร์ตบ่ได้มาอย่างเดีอาร์ตตีตั๋วมาไปถึงสตูก็นอน เอาแรงที่แรกว่าจะไม่นอนว่าจะดู
ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเสื้อชูชีพใต้ที่นั่งของท่านได้ถูกจัดเตรียมให้เป็นไปตามกฎระเบียบขององค์กรการบินระหว่างประเทศ
แต่ว่า ก็ต้องนอน เพราะว่า ต้อง ขับรถ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น มิให้แกะ ฉีก ทำลาย หรือนำออกนอกอากาศยานโดยเด็ดขาด จึงเรียนมาเพื่อขอความร่วมมือทุกท่าน
โคตรผมไป
ขอบคุณค่ะ We would like to inform you
ใช่ครับหมอลำ คณะหมอลำใจเกิน
that the safety life vests are for emergency situations only.
ร้อยครับ บอยสิริชัยแอนอรดี หมอลำใจ เกินร้อยครับ
This is in compliance with International Civil Aviation Organization standards. We ask for your cooperation. Do not unwrap,
เดือนเมษาปีไหนครับ
tear, damage, or remove them from the aircraft. On behalf of Thai Lion Air, we appreciate your cooperation.
แต่ว่าของเราคิว เต็มแล้วได้ครับเราพวกนี้ไปอัดหมอลำไอดอลไปแล้ว
Thank you.
รับเท่าไหร่พี่อาร์ต
นะครับ ค่าจ้างเต็มวงตอนนี้เริ่มต้นที่แสดงอยู่ที่ไหนนะครับ อะไรนะครับ
ภูผาม่าน
ภูผาม่านเริ่มต้นที่ประมาณสองแสนแปด สองแสนเก้าถ้าสนใจก็